ทอง ทองจริงๆด้วยอ่ะ
เฮ้ย เอมี่แกเจอทองบ้างไหมอะฉันไม่เจอเลยอะ
คือ ฉันก็ไม่เจอเลยเหมือนกันแก หายากเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย มี่เฮ้ย เอมี่ดูสิฉันเจอทองแล้ว
โห ทองเยอะเลยอ่ะ
แกก็ต้องรีบหาได้แล้วนะเพราะว่าถ้าเดี๋ยวเจ้านายมาเรายังไม่มีอะไรให้เนี่ยเราจะโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้
ไปเอมี่
เฮ้ย ทำไมเจ้านายมาอะไรตอนนี้วะ เอมี่แบ่งๆกันเดี๋ยวโดนด่า เฮ้ย
พลอยเอมี่ นี่ ฉันให้พวกแกสองคนเนี่ยร่อนทองหาทองแต่เช้าแล้วนะทำไมยังไม่ได้สักถาด หรือว่า พวกแกอุบอิบ
คุณชูคะพวกเราไม่เคยอุบอิบจริงๆเลยนะคะ คือว่าพวกเราพยายามเต็มที่แล้วนะคะคุณชูพวกเราขอโทษด้วยนะคะ
เออ ใช่ค่ะ พยายามที่สุดแล้วจริงๆนี่ก็เพิ่งเจอเมื่อกี้เองค่ะ
ดูสิ ทองแค่เนี้ยยังมากดดีอีกเหรอนางพลอย นี่พวกแกสองคนทำงานเป็นไหมเนี่ย
คุณชูคะทำไมคุณชูจะต้องใจร้ายแบบนี้ด้วยคะ รู้ไหมคะว่าทองพวกนี้มันหายากแค่ไหนพลอยเขาก็พยายามหากว่าจะได้มาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
ก็เพราะว่าฉันรู้ยังไงล่ะ ฉันทำงานที่นี่มานาน ฉันรู้ว่าต้องมีพนักงานของฉันเนี่ยขโมยทองมาบ้างแหละ เดี๋ยวพวกแกสองคนขึ้นไปบนบกไปหาฉันด้วยนะ ทั้งพลอยทั้งเอมี่ ไป
ค่ะ
อยู่ไหน
อะไรอยู่ไหนคะคุณชู
ก็ทองที่พวกแกหามาได้แต่ไม่บอกฉันไงอยู่ตรงไหนฮะ น้องพลอยทองอยู่ตรงไหน
ไม่มีค่ะคุณชูไม่ได้เอาไปไม่มีค่ะ
ทองอยู่ตรงไหน ถอดรองเท้า
ค่ะ
ฉันบอกให้ถอดรองเท้าไง
ค่ะค่ะ
ไม่มีอ่ะรอดตัวไป คราวหน้าคราวหลังเนี้ยฉันรู้นะว่าแกขโมยทองฉันไปอ่ะ ตายกันแล้วเอมี่มา โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เอมี่หนีทำไมอะ
ที่มันหนีเนี่ยเพราะมาขโมยทองไงล่ะเยมี่กลับมาด้วย เยมี่ เยมี่เยมี่หยุดนะเว้ยเยมี่มึงหยุดนะเว้ยเยมี่มึงหยุดนะเว้ยเอาทองคืนมาเยมี่เอาทอง เยมี่เฮ้ย เอมี่เอมี่หยุดนะเว้ย เอาทองกูคืนมานะเว้ย
พี่อาร์มพี่อาร์ม
เฮ้ย เอมี่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมทั้งหน้าตาแตกตื่นมาแบบเนี้ย
พี่อาร์ม อย่าเพิ่งถามเลยพี่อาร์มคือว่าถ้าคุณชูมาถามหาฉันบอกว่าฉันยังไม่กลับบ้านนะที่ไม่เห็นฉันเข้าใจไหม
เอมี่ใจเย็นใจเย็นเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมถึงหนีคุณชูอ่ะ
เอานะไว้ฉันค่อยเล่าให้ฟังนะ
เออไปหลบหลังบ้านก่อน
ไอ้อาร์มไอ้อาร์ม ไอ้อาร์ม
ครับคุณชู
เอมี่อยู่ไหน
เอมี่เหรอครับ อ๋อคุณชูออกไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้วครับยังไม่กลับมาเลย คุณชูมีอะไรหรือเปล่าครับ
มีดิวะ ก็เอมี่เนี่ยมันมาขโมยของของฉันซึ่งตามหามันอยู่นี่ไงเอมี่ออกมานะเว้ย
ขโมยเหรอครับคุณชู
ใช่ ฉันสั่งให้เมียแกเนี่ยร่อนทองแต่เช้า แต่มันบอกว่าหาอะไรก็หาไม่เจอฉันสงสัยก็เลยค้นตัวมัน แล้วจู่มันก็วิ่งหนีหายไปเลยแบบเนี้ยขโมยชัดๆนี่ไอ้อาร์มถ้ามันกลับมาเนี่ยโทรมาบอกฉันด้วยนะ ไม่อย่างนั้นน่ะฉันแจ้งความจับทั้งผัวทั้งเมียแน่เข้าใจไหม
ครับคุณชู
เอมี่
หนูจะไม่รอดแล้ว รุนแทบแย่
เอมี่ ไปขโมยทองเข้ามาจริงๆหรือเปล่า
มันก็ไม่ได้เรียกว่าขโมยหรือเปล่าพี่
เอมี่
แต่ว่า หนูเป็นคนร่อนทองนี่มาเองกับมือเลยนะมันก็ไม่ได้เรียกว่าขโมยหรือเปล่าหนูร่อนได้อ่ะ
เอมี่แต่มันคือว่ามันไม่ต้องทำแบบนี้ใช่ไหม
พี่อาม เราหนีไปด้วยกันเถอะนะ เราหนีเถอะเราไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้ นะ นี่ฉันทำเพื่อเราสองคน พี่เข้าใจฉันใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปเก็บของก่อนนะพี่รออยู่ตรงนี้นะ
เอมี่เอมี่เอมี่ เอาไงดีวะ
เอ้า พี่อามอยู่ทำไมอะพี่ ถ้าคุณชูเขาอยู่แถวนี้เดี๋ยวเขาก็จับได้หรอก
จับได้ก็จับได้สิเอมี่ คุณชูครับ คุณชูครับทางนี้ครับ
พี่อามทำแบบนี้ทำไมอะ
แกคิดเหรอว่าแกเนี่ยจะหนีฉันได้ฮะเยมี่ ไอ้อามผัวแกเนี่ยโทรบอกฉันหมดแล้วว่าแกอยู่ไหนอะ
พี่อาม นี่มันอะไรอะ
คุณชูครับ นี่ทองครับ
ขอบใจ นี่นางเอมี่ ถ้าแกให้ทองอันนี้ฉันดีๆแต่แรกเนี่ย แกจะได้ส่วนแบ่งเยอะเลยนะรู้ไหม แต่นี่อะไร ฉันอุตส่าห์จ้างแกทำงานแต่แกมาขโมยกันแบบเนี้ย จำไว้เลยนะ คนเราอ่ะจะไม่ได้อะไรเลยจากการขโมย
คุณชูคะ หนูขอโทษค่ะ
รู้ไหมฉันอยากจะส่งตัวแกให้กับตำรวจจริงๆเลย แต่ดีที่ผัวแกคิดได้ ฉันก็เลยลดโทษแกเป็นการลดเงินเดือนแทนแล้วกัน แต่ถ้าพรุ่งนี้ แกอยากทำงานกับฉันต่อเนี่ยก็มาได้เลยนะถ้าไม่อยากก็เรื่องของแก
ขอบคุณนะครับคุณชู
ใจเว้ย
พี่อาม หนูขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเอมี่ ที่เอมี่ทำไปอ่ะ ก็เพราะอยากให้เราสองคนสบายไม่ใช่เหรอ แต่เอมี่จำไว้เลยนะ การที่เราไปขโมยของคนอื่นมาเนี่ย ต่อให้เราได้เงินเยอะขนาดไหน มันก็ไม่มีความสุขหรอก
ค่ะ หนูเข้าใจแล้ว หนูจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วค่ะ
เอมี่ ทุกอย่างอ่ะ มันอยู่ภายใต้กฎหมายนะ ก็ไปขอโทษคุณชูซะ แล้วก็ตั้งใจทำงานอย่างสุจริตเลยโอเค
ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่อาร์มที่ทำให้หนูคิดได้